ผ่านมา ผ่าน บ้างไหมคนที่ยอม มอบใจ
หนูใจ
คุณป้า วันนี้หนูลืมไปว่ามีประชุมเชียร์เลยกลับค่ำไปหน่อยคุณป้าทานข้าวหรือยังคะรอหนูอยู่หรือเปล่า
เปล่าแล้วจ้ะป้าไม่หิวหรอกหลังจากศึกมาเนี่ยป้าก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเย็นแล้วหนูใจล่ะกินอะไรมาหรือยัง ไปเขาไปหาอะไรกินเลยไป หนูใจนี่หนูกินข้าวกับไข่ดาวถ้าพี่แป้นดูเนี่ยป้าต้องถูกตำหนิแน่ๆเลยอะว่าป้าเลี้ยงหนูใจไม่ดี
โห แค่คุณป้าให้หนูมาอาศัยอยู่ด้วยก็ดีมากแล้วค่ะ ไม่งั้นหนูคงต้องนั่งเรือออกมาเรียนไม่ไหว
หนูใจ หนูไปเรียนเจอโสภิตบ้างหรือเปล่า
ไม่เจอหรอกค่ะอยู่คนละคณะ คุณป้าคิดถึงพี่โสภิตใช่ไหมคะ
บางทีเนี่ยมันก็อดเป็นห่วงไม่ได้
หนูขอโทษนะคะคุณป้า แต่หนูไม่เข้าใจ ทำไมคุณป้าไม่บอกเขาไปล่ะคะ ว่าคุณป้าคือแม่ของเขา
หนูใจ หนูใจหนูรู้ได้ยังไงฮะไหนหนูตอบป้ามาสิหนูรู้ได้ยังไงพี่แป้นพี่สุเป็นคนบอกใช่ไหมใช่ไหมลูกใช่ไหมหนูใจ
ใจเย็นก่อนค่ะคุณป้าใจเย็นๆตากับยายไม่คิดจะบอกใครหรอกค่ะ ตากับยายคุยกันแล้วหนูบังเอิญไปได้ยินเข้า ตากับยายเลยต้องเล่าให้หนูฟัง แล้วก็สั่งว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ห้ามไม่ให้พูด ที่หนูกล้าพูด เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแค่สองคน หนูรู้นะคะ ว่าคุณป้าคิดถึงพี่โสภิต ถ้าคุณป้ามีอะไร คุยกับหนูได้นะคะ อย่างน้อย ก็อาจจะทำให้คุณป้าสบายใจขึ้น
ขอบใจนะจ๊ะ ป้าขอบใจจริงๆ
หนีไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยกลับมาขอขมา ถึงตอนนั้น ก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะห้ามพวกเราได้แล้ว โสภิต
น้าชาย
อย่าร้องไห้นะโสภิต เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง
ยังไงคะ
เดี๋ยวเธอก็จะลืมชิสนุได้
ทำไมต้องลืมคะ ในเมื่อพี่หนูเป็นคนที่โสภิตรัก
โสภิต โสภิตฟังน้านะ เรื่องระหว่างเธอกับนายนุมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ความจริง น้าก็เคยเตือนนายนุแล้ว ว่าอย่ายุ่งกับเธอ แต่น้าก็ไม่คิดเลยว่านายนุเขาจะกล้า
อย่าโทษพี่หนูเลยค่ะ โสภิตเองก็รักเขา เรารักกันค่ะ น้าชายไม่เคยรักใครน้าชายไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามันห้ามไม่ได้ โสภิต
ท่านเล่นเสร็จหรือยังไว้น้อง
ยังครับ แต่ท่านสั่งเอาไว้ว่า ถ้าท่านนายพลสันทนามา ให้พาไปพบทันที ครับผม
แรงท่านยังดีอยู่เลยนี่หว่า แล้วหมอว่าไงบ้างเรื่องอาการของท่านน่ะ
ล่าสุดหมอก็บอกว่าอาการไม่ค่อยสู้ดีนะครับ แต่ภายนอกของท่าน ก็ยังแข็งแรงหายห่วง ที่ให้ไปตามท่านสันทนามาก็เพราะว่าแรงดีแรงเหลือนี่แหละครับ
ไงสัน หายไปตั้งนานเลยนะเกือบ2 เดือน
ก็ผมไปส่งลูกสาวเรียนต่อที่อเมริกาครับท่าน ดูเรื่องที่เรียนเสร็จแล้วก็พาที่บ้านก็ไปเที่ยวต่อเลย แล้วท่านเรียกผมมาด่วนเนี่ย มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
<coughs> จะว่าด่วนมันก็ไม่ด่วนนะ เพียงแต่ไม่ไว้ใจคนอื่น มันทำงานได้ไม่เรียบร้อยเหมือนสันนะ
นิสิตจุฬา <laughs> รายนี้เด็ดกว่ารายอื่นเลยนะครับท่าน
<laughs> เฮ้ยน่ารักดีออก พี่ให้คนไปสืบมาแล้วนะ เด็กคนนี้ชื่อโสภิตพิไลวรประเสริฐ ตอนนี้ดูเหมือนจะอยู่ในความดูแลของ มอมแก่ๆสักคนในสกุลระวีวัน
ลูกผู้ดีตระกูลเก่า แบบนี้ ท่าทางจะคุยไม่ง่ายนะครับท่าน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ดูเองนะ ข่าวเก่า เด็กคนนี้เป็นหลานของผู้หญิงที่อยู่ในรูปเขาชื่ออุษานะ
น่าสนใจมากครับท่าน
ในข่าวเขาเล่าว่า ยายป้าเนี่ย รักหลานตัวเองมาก จนถึงขั้นลงมือทำร้ายคนที่มาลวนลามหลานสาวตัวเองจนตาย เขาเป็นเจ้าของไนท์คลับชื่ออุสาวดี พี่อยากให้สันลองเข้าไปคุยกับยายอุสาเนี่ย น่าจะตกลงกันได้ไม่ยากนะ
ครับท่าน น่าจะตกลงกันได้ไม่ยาก แต่ผมจะจัดการเองครับท่าน
จะมี สักคน บ้างไหมคนที่ยอม
คุณหญิงกำลังมีแขกครับท่าน
ใครวัชรินทร์
สองสามีภรรยาที่มาบ่อยๆนะครับ
เบาๆค่ะ
<laughs> ดูสวยดีนะคะ แต่ท่าทางเนี่ยจะดูแลยาก เฉิดเองอ่ะก็เป็นคนไม่ถนัดงานสวนซะด้วย
แต่แหมตอนนี้เนี่ยกำลังนิยมเลยนะจ๊ะเฉิด
ใช่ครับยิ่งพันธุ์ไหนหายากยิ่งต้องมีไว้ประดับบารมี อย่างเจ้าแวนด้าต้นนี้นี่คนจ้องกันตาเป็นมัน ผมบอกกับเจ้าของเขาเลยว่ายังไงผมก็ต้องได้เพราะผมจะเอามาให้ท่านนายพลสันทนากับคุณหญิง
สวยล้ำค่าเหมาะกับเธอจะตาย
ใช่
ดูสิช่อสีแดงนั้นน่ะ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งเลยนะเฉิด
ใช่ครับ หายากนะครับต้นนี้
คุณเฉิดก็เป็นผู้หญิงแปลกนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ชอบดอกไม้ เวลาผมจะเอาอกเอาใจทีนี่ต้องเล่นของหนักไปเลย ไม่ทับทิมก็มรกต ใช่ไหมคะน้อง
แหม ก็ดอกไม้เนี่ยมันสวยแป๊บๆแต่เพชรพลอยเนี่ยสิอยู่ได้นาน <laughs> จริงไหมจ๊ะหญิงจิ๋ม
<laughs> ใช่จ้ะ <laughs>
พูดถึงทับทิม ถ้าจะเล่นกันจริงๆก็ต้องกินบ่อเซียงถ้าคุณหญิงสนใจผมหาให้ได้นะครับเนื้อดีสีแดงจัดเม็ดใหญ่ๆไม่มีตำหนิเลย
แพงไหมคะ
เรื่องราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วจะเฉิด <laughs> คืออย่างนี้นะคะพอดีว่าคุณประวุฒิเธอจะตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะก็เลยอยากจะขอเรียนเชิญ เจ้านายของคุณสันทนามาร่วมเป็นกรรมการด้วยนะคะ ถ้าคุณสันทนาเป็นธุระจัดการให้ได้ เรื่องทับทิมน่ะเรื่องเล็กจ้ะ <laughs> ไหนดูมือสิ เหมาะกับเธอมากๆเลยใช่ไหมคะคุณสันทนา
ใช่เลย ใช่เลยมือแบบนี้ด้วย
<laughs> เหมาะกับนิ้วแบบนี้เลย
เอาสิเอา เชิญคุณผู้หญิงคุยเรื่องเพชรพลอยกันตามสบายนะ ผมขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน <laughs>
เฉิด นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
เออ ฉันว่าเธอกลับไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันใหม่ ขอตัวก่อนนะคะ หญิงจิ๋มกับคุณประวุฒิสามีเขาอยากจะตั้งบริษัทมารับเหมางานราชการนะคะ ทับทิมเม็ดเดียวเนี่ยนะ คิดจะเอากุ้งฝอยมาตกปลากระพงชัดๆ
ตั้งแต่มีนโยบายน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเนี่ย บริษัทรับเหมาก่อสร้างก็เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด น้องไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมีบริษัทพวกนี้วิ่งเข้ามาหาน้องจนหัวกระไดไม่แห้ง <laughs> ว่าแต่ว่า น้องมารู้จักสองผัวเมียได้ยังไงฮะ ไปสนิทกับน้องแต่ตอนไหน
คือว่าคุณหญิงจิ๋มเนี่ยเป็นเพื่อนกับเฉิดค่ะ เรารู้จักกันตั้งแต่เรียนประถมที่คอนแวนต์ จะว่าสนิทเนี่ยก็เพิ่งจะมาสนิทกันก็เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์นี่แหละค่ะ สมัยนั้นน่ะไอเรามันก็เป็นแค่ลูกนายทหาร ส่วนเขาเป็นถึงหม่อมราชวงศ์หญิงในราชสกุลระวีวาน
ระวีวาน <laughs> บังเอิญจริงๆ
ทำไมคะ
ก็วันนี้ท่านเพิ่งเรียกพี่เข้าไปสั่ง บอกว่าอยากจะได้เด็กที่อยู่ในการดูแลของพวกระวีวาน
นี่เอาอีกแล้วเหรอคะ แล้วเจ้าแม่เทพีคนเก่าล่ะ
<laughs> เก่ามันก็หมดอายุสิคะน้อง
นี่เฉิดไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ห้ามเอาอย่างเจ้านายนะคะ เรื่องเมียเล็กเมียน้อยเนี่ยเฉิดไม่ยอมจริงๆ นี่ คุณพี่จะฉีดน้ำหอมทำไมคะ ไม่อยู่กินข้าวที่บ้านเหรอ
จะไปปฏิบัติราชการลับ
แล้ว
ไม่เสร็จ ไม่กลับค่ะ <laughs>
โอเค
สวยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะแล้วมาใหม่นะคะ
นะคะ
เพนไปส่งคุณเขาสิจ๊ะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเพนเดินไปส่งค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณสาเลิกงานแล้วยืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่านะคะ
ไม่ไหวค่ะ
ต้องไหวสิคะ อะชิปปี้ คุณสา
อะไรคุณชม
เร็วสิคะ
อะไร
คุณสา มานี้เลย
ไม่เอา
มานี้มานี้
ไม่ไหวจริงๆค่ะไม่ไหว
มานี้ เร็วเร็ว นี่
ขอโทษนะคะ ร้านตัดผมชายอยู่ทางโน้นนะคะ
ผมไม่ได้มาตัดผม ผมชื่อสันทนา ผมมีธุระสำคัญ จะต้องพูดกับคุณอุษา
คุณมีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ
เป็นเรื่องสำคัญ และเป็นความลับ ผมไม่สะดวกจะคุยที่นี่ เชิญคุณอุษาคุยกับผมข้างนอกจะดีกว่า
แต่ว่า
ร้านปิดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
คือฉัน
นี่นามบัตรผม ผมรับประกันความปลอดภัยของเพื่อนคุณ เชิญ
พลโทสันทนา ทำไมชื่อคุ้นๆ หน้าก็คุ้นๆนะคะคุณชม เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
ก็ตามหน้าหนังสือพิมพ์ไงล่ะฮะ เขาออกจะเป็นคนใหญ่คนโตบารมีล้นฟ้า ลงข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน และที่สำคัญนะคะเขาเป็นคนสนิทของท่าน
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ แต่ว่าคนใหญ่คนโตแบบนั้นเนี่ย มีธุระอะไรกับคุณอุษาคะ
ก็นั่นนะสิคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านนายพลสันทนาเนี่ย เป็นฟ้าและมีกับคุณหญิงเฉิดชวีด้วยนะคะ
เชิญนั่งก่อน เหมือนเดิมเนาะ
ท่านมาที่นี่ประจำเลยเหรอคะ
ผมเป็นหุ้นส่วนที่นี่ ผมใช้ที่นี่คุยเรื่องสำคัญ เวลาที่ไม่อยากให้ใครได้ยิน
เรื่องอะไรเหรอคะที่ท่านจะคุยกับฉัน
ใจเย็นก่อนก็ได้ยังหัวค่ำอยู่เลย ดื่มน้ำเย็นๆก่อนแล้วค่อยคุยกันเรื่องนั้นได้
น้ำอะไรคะ
วิสกี้ซาวค็อกเทลตัวใหม่ล่าสุด ที่อเมริกาเนี่ยกำลังนิยมมากเลยนะ
แต่ฉันไม่ได้ดื่มตั้งนานแล้ว กลัวเมาค่ะ
น้ำผลไม้ทั้งนั้นน่ะ ไม่เมาหรอกนะ ลองดู
ตั้ง3 ทุ่มแล้วคุณสายยังไม่กลับอีก
น้าเพนคะ น้าเพนกลับก่อนก็ได้นะคะใจอยู่คนเดียวได้ค่ะ
อยู่ได้นะ
ค่ะ
งั้นน้ากลับก่อนก็ดีเดี๋ยวรถรามันจะหมดเนาะ อยู่บ้านดีๆนะลูก
หนูดึงไป คุณป้าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนานๆออกไปทีคงสนุกใหญ่นะคะ
คงจะอย่างนั้นแหละ คุณสาเอ้ย ทำดีอยู่ได้ตั้งนาน จะดีแตกแล้วหรือไง
นานๆปล่อยแก่ทีนี่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
แก่ที่ไหน ออกจะสาวพลิ้งไปทั้งตัว
หืม
ชอบไหม
ชอบค่ะ
น้อง
แต่เรายังไม่ได้คุยธุระกันเลยนะคะ
ดื่มให้หมดก่อน แล้วค่อยไปหาที่เงียบๆคุยกัน
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุด